สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้วันนี้จะพูดถึงชาวธาตุดินครับราศีพฤษภราศีกันและชาวราศีมังกรนะครับดวงชะตาของคุณนะครับควรอยู่อย่างเป็นโสดหรือควรมีคู่ดีกว่ากันนะครับเรามาดูคำทำนายนะครับจากดวงชะตาของชาวธาตุดินนะครับพฤษภกันมังกรนะครับว่าเหมาะสำหรับแบบไหนมากกว่านะครับหรือการมีแฟนมันดีกว่าการเป็นโสดมากแค่ไหนมาดูคำทำนายกันได้ครับผมจะเปิดหมวดสามใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกันได้ครับว่าดวงชะตาจะเหมาะกับเรื่องอะไรมากกว่ากันสำหรับการเป็นโสดนะครับหรือว่าการมีคู่หรือว่าการอยู่อย่างโดดเดี่ยวจะเป็นผลด้านอะไรบ้างให้กับชาวธาตุดินครับลำดับแรกนะครับผมตอบเลยว่าชาวธาตุดินเนี่ยอยู่เป็นโสดไม่ได้หรอกครับนะครับบอกตรงๆเลยว่าอยู่เป็นโสดไม่ได้นะครับคุณต้องการการใช้ชีวิตคู่คุณต้องการอะไรที่มั่นคงสำหรับชีวิตคุณต้องการรากฐานที่ยึดตัวคุณไว้อย่างแน่นเหนียวนะครับคือการแต่งงานการมีชีวิตคู่การเป็นความรักการมีคู่ครองบอกเลยว่าสำหรับชาวพฤษภกันมังกรเนี่ยอาจจะมีนัยยะสำคัญอยู่บ้างคืออยู่เป็นโสดแล้วมันสบายอยู่เป็นโสดแล้วมันโอเคอยู่เป็นโสดแล้วมันมีความสุขดีนะครับแต่ใดๆแล้วภายใต้ส่วนลึกที่สุดเนี่ยมันชัดเจนแน่นอนครับว่าคุณควรจะมีคู่ควรจะมีคู่ครองมีความรักไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนต่างเพศก็ตามเหมาะสำหรับการมีความรักมากๆเพราะคุณต้องการความมั่นคงสำหรับชีวิตต้องการอะไรที่ยึดแน่นยึดเหนียวนะครับหรือว่าเกาะได้แน่นแน่นแฟ้นยืดเยื้อยาวนานนะครับอยู่กันแบบยาวนานอยู่กันแบบมีสถานะที่ชัดเจนอยู่กันแบบแต่งงานอยู่กันแบบใช้ชีวิตคู่ร่วมแบบนั้นนะครับเหมาะสมกับดวงชะตาของชาวธาตุดินมากที่สุดนะครับส่งผลต่อความรักที่เข้ามาแบบกระทันหันด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าหากชาวธาตุดินนะครับพฤษภกันมังกรเนี่ยจะมีความรักมีคู่ครองมีคนในความสัมพันธ์เนี่ยมักจะมีแบบกระทันหันมีเข้ามาแบบเร่งด่วนนะครับมีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวบทจะได้แต่งงานก็จะได้แต่งงานแบบกระทันหันบทเขาจะขอแต่งงานก็เข้ามาแบบกระทันหันบทจะได้คนคุยก็ได้คนคุยแบบกระทันหันบทจะได้ลูกนะครับหรือว่าได้บุตรเนี่ยก็มีแบบกระทันหันเกิดขึ้นแบบนั้นผมก็ต้องตอบเลยว่าสำหรับดวงชะตาของคุณแล้วเนี่ยมักจะเจออะไรแบบเร่งด่วนเร่งรีบแบบนั้นนะครับหรือการมีปัญหาเชิงความสัมพันธ์เนี่ยก็มักจะเจอเรื่องช็อกแบบกระทันหันได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่กรณีเดียวกันผมบอกเลยว่าสำหรับพฤษภกันมังกรใดๆแล้วคุณไม่ได้ชอบการอยู่คนเดียวมากขนาดนั้นนะครับอาจจะมีแค่บางอารมณ์นะครับหรือบางโมเมนต์เท่านั้นที่อยากจะอยู่คนเดียวแต่ใดๆแล้วภายใต้จิตใจอันลึกซึ้งเนี่ยแน่นอนครับว่าคุณต้องการความมั่นคงสำหรับชีวิตและเกียรติอย่างยิ่งเลยคือการจากลานะครับหรือการไม่ประสบความสำเร็จกับเรื่องของความสัมพันธ์ครับตอนนี้เองเนี่ยคุณก็ฝักใฝ่ที่จะหาสำหรับคนโสดนะครับช่วงนี้เองเนี่ยคนโสดเนี่ยมุ่งมั่นกับเรื่องของความรักมากๆนะครับโดยเฉพาะชาวมังกรนะครับและชาวพฤษภครับช่วงนี้เองเนี่ยมุ่งมั่นสำหรับการหาความรักมุ่งมั่นสำหรับการหาคนคุยมุ่งมั่นสำหรับการหาแฟนตัวจริงอยากมีแฟนอยากสละโสดมากๆในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับเด่นชัดมากว่าดวงชะตาของคุณเหมาะสำหรับการเริ่มต้นเหมาะสำหรับการมีแฟนเหมาะสำหรับการมีคู่ครองและการรอคอยที่คุณอยาก ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเนี่ยมันมาถึงแล้วแบบนั้นนะครับผมก็ต้องตอบเลยว่าบทคุณจะมีเนี่ยคุณจะมีแบบกระทันหันแล้วก็ภายใต้จิตใจอันลึกซึ้งเนี่ยมันแน่นอนครับว่าคุณอยากแต่งงานคุณอยากมีชีวิตคู่คุณอยากมีคู่รักที่ดีแต่วงเล็บอาจจะเป็นเรื่องของรักต่างชาติและรักต่างแดนด้วยโดยเฉพาะชาวมังกรนะเด่นมากๆจริงๆว่าคุณมีโอกาสที่จะได้แฟนต่างชาตินะครับแล้วก็แฟนต่างภาษานะครับหรือว่าแฟนต่างเชื้อชาติเนี่ยเข้ามาวนเวียนกับสถานะความสัมพันธ์ของคุณนะครับหากชาวมังกรมีคนประเภทนี้เข้ามาวนเวียนสำหรับคนโสดเองเนี่ยผมบอกเลยว่าเตรียมตัวดีใจได้เลยนะครับคุณจะมีแฟนหรือมีความรักหรือว่ามีคู่ครองเนี่ยเป็นคนต่างแดนต่างภาษาเกิดขึ้นณช่วงนี้นะครับแล้วก็ ถามว่าอยู่เป็นโสดหรือว่าอยู่อย่างมีคู่ดีผมก็ต้องตอบเลยว่ามีคู่แล้วมันดีกว่าทุกอย่างนะครับมีคู่แล้วมันดีกว่าทุกอย่างเพราะคุณรู้สึกว่าการมีคู่การมีแฟนการมีคนรักเนี่ยมันช่วยทำให้ความสุขในชีวิตมันยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับแบบนั้นแล้วก็ความสุขที่มันเกิดขึ้นสำหรับความรักเองเนี่ยมันช่วยต่อยอดไอเดียให้กับชาวพฤษภกันมังกรได้มากเลยทีเดียวสำหรับความคิดและมุมมองและทัศนคติในเชิงของการใช้ชีวิตครับ